สาม
อันเม็ดทรายนับไม่ถ้วนจำนวนทราย คนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่า เม็ดทรายแกร่งก็เพราะผ่านกาลเวลา คนแกร่งกล้าก็เพราะผ่านความอดทน หากว่าเราเอามือวางอยู่อย่างนี้ โลกจะหมุนในทุกที่และทุกหน แต่ถ้าเรากำหมัดในบัดดล โลกจะหมุนเริ่มต้นตามมือเรานะคะ สวัสดีค่ะ วัฒนาพรสุขโชติรดาในนามของตัวแทนบริษัท ACX Love ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่อาณาจักรของการมีสุขภาพดี มีเงินใช้ กับถั่งเช่าเงินล้านค่ะ สวัสดีค่ะ